ยังไม่ปิดกล้องก็ยังมีเซอร์ไพรส์ไม่หยุดค่ะสำหรับอภิมหาโปรเจกต์ The Rising Sun เพราะล่าสุดเปิดตัวนักแสดงน้องใหม่อีกหนึ่งคน คือโค้ชตัวเก่าจากเวที The Voice หนุ่มโจอี้บอยมาเป็นฮารุมิอุระ ตัวละครสำคัญของเรื่องรอยฝันตะวันเดือด โดยหนุ่มโจมาเข้าฉากแรกที่หนองแขม เริ่มต้นด้วยอาการเกรงก่อนจะไหลลื่นแบบมืออาชีพ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเพราะถือเป็นละครจริงจังเรื่องแรกในชีวิตค่ะ แถมเจอแต่ซุปตารอบตัว บทก็ไม่ธรรมดาซะด้วย เป็นถึงหัวหน้าก๊กมิอุระ ซึ่งเป็นก๊กใหม่อีกหนึ่งก๊กอยู่กลางศึกสองก๊กใหญ่ ที่ต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน งานนี้ต้องชมหนุ่มโจ้ที่เล่นดราม่าได้นิ่งมาก แถมต้องเดาว่าเป็นตัวดีหรือตัวร้าย คาแรคเตอร์เร้าใจแบบนี้เข้าทางแรปเตอร์เบอร์หนึ่งที่สุดแล้วล่ะค่ะ
ก่อนที่จะไปนะคะ
ตื่นเต้นครับ ก็เป็นฉากแรกแล้วก็เพิ่งเข้ามาเห็นฉากจริงๆ ก็อลังการใช้ได้ไม่ธรรมดาเลยก็ยากตรงจำชื่อกันอยู่ตอนนี้ครับ ชื่อภาษาญี่ปุ่นก็จะเยอะ
ชื่อ เยอะ โอ้วันนี้พี่โจมาก็ผมว่า character ก็น่าจะใช่พี่โจแหละครับผมกับ character ฮารุก็แบบว่าทั้งเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของสไตล์การเล่นความกวนอะไรเงี้ยฮะ
ดูดิ อย่างกระหลุดมาจากเก้าอี้ The Voice อะ
<laughs> ก็ฝากด้วยแล้วกันครับให้เป็นกำลังใจ
ร้อยวันตะวันเดือดครับผมเจอกับพวกเราแน่นอน
ครับผม